กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบอนเด้อจ้า อุ้ยใหม่เลยพี่น้องเอ้ย น้องเดือนขัวตักแตนยามเช้าพี่น้องเอ้ยลูกกระสอ ทางน้องดาน้องเดือนสนั่นหวั่นไหว น้องดาสบายดีปะลุง ปงไว้ลูกอันนั้นนะปงลง สบายดีปะลุง สบายดีปะลุงสะ งามๆ <laughs> โอ้ยปงลงไหมปงลงสบายดีปะลุง สบายดีปะลุง <laughs> โอ้ยคนหูแม่ สบายดีป่าลุง ป้าดอุ้ยหุ่นสบายดีป่าลุง หุ่นส่งกระขาด บอกเอ่ยตักแตน อยากบ่ ฮะ น้องเดือนสบายดีป่าลุง เร็ว เอาวีมาให้แม่วีผมให้กับยาง นอนหากระตื่น สบายดีป่ะลุง
สบายดีแต่ลุงขอที่ตามทำงานเรื่องไหนขอบพระคุณนะ
โดย เดี๋ยวอันสิเข้าไปวีผมให้ลูกอยู่ในเนาะจังสิออกมาเฮ็ดกับข้าวต่อพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ากินข้าวเช้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนมาเด้อกินข้าวสามกันเด้อ
กินข้าวอยู่เฮือนครัวมื้อนี้ออกกินอยู่นอกบ่ได้มันลม
อืมมันลมพี่น้องมันหนาว
เมนูของเฮาพี่น้อง มีขัวตั๊กแตนเจียวผักหอมเนาะแล้วก็
ตักแตนกับตักแตนตัวใหญ่ๆพี่น้อง
แม่ ลวกผักกาดาวแล้วก็
เออ
แกงหอยแต่เมื่อคืนมามามากินข้าวกันแม่ยายขัวตั๊กแตน
กินข้าวกินข้าว
สิไปแล้วบ่
กินข้าว
พี่น้อง
มาเข้าเข้า
อยากไปก็อยาก
กินแล้ว น้องเดือนสบายดีป่ะลุง พี่ข้าวสารนำกันพี่น้อง
สบายดีไปลุงขอที่ตามทำงานเรื่องไหนเด้อ
มอลินเหรอบอกของผู้นี้อันนี้
บ่ผมอ่ะ
มาลูกบ้างแมวหายมาเอี้ย
บ่ข้าวหมูปิ้งบ่ข้าวมือป่น
มาที่ข้าวกู
โอ้ยจามเพิ่งรับเพิ่งอ่าน
สบายดีพี่น้อง
อืมคมค่ะ
เอ้ยลงแมวหายนะเดี๋ยวนะ
มันจะเดา
เอวอ่ะ
อืมเจ้า
เอ็งมาไล่แกะ พักไป
หืม
เอาไปพัก
เอาเขาไว้แน่
หืมพักยัง
โว้ย
เอาเนื้อพักอ่อมพัก
อืม
ขันส่งมา ข้าวน้อยสั่งจ้า บ่นปึ๊กกับปึ๊กกับปึ๊กแล้ว
อืม
แต่เจ้าเนาะมันก็อยากแล้วยิ่งก็สิไปอยู่บ่
ไป
ว่ามีผู้ไปมีผู้ไปเออ มันก็ไปหาคิด
ไปฉีดเราแล้วไปกันยิน
ค่ะเอ้ยพี่น้อง ลวกดอกกระเดา แต่ห้ามบริเหตุปน
แซ่บพี่น้อง
น้องลูก อืม เฮ้ยแล้วไม่อร่อยมั้ย
หมักพี่น้องของหมักของโปรด แล้วก็แตน แมงซอน
แดง
หมักเบิด
แดง
ตักแตนกับขัวกรอบๆพี่น้อง มันทอดกรอบทำไมก็บ่มัก มักขัวกรอบ
ของทอดกับบ่หมักนะพี่น้อง บ่หมักของทอด น้องเดือน
เรากินกับยังลูก ก่อนตักแตนบ่ กับยังจ้ะ
เอาไข่เป็ดมาต้มให้คน
จะกินกับยังลูก
กินบ่หอย
อยากกินหอย
หอยเผาบ่ หืม
อืม
ไม่จุ่มให้เนาะ
นี่นี่นี่ น้องดาเอาขาวนี่ลูก
หืม กินไหมลูก เอาอีกบ่เขาเนี่ย
บอกเอาอันนี้มันจะคาคอลูก
อืม อืม กินข้าว ข้าวกิน
ผักอันนี้พี่น้อง
นี่เอาเหรอ
คอ
แม่วิธีมันบะ
บ่ บ่ขี้
เอ๊ะ อืม อืม
เพชรขาวมันฮ้อน
กินกิน กินมึงดู อืม อืมอืม อืม
มันใหญ่เมื่อยจ้ะ
มันขาวเพราะ ก่อนตักแตน
มีใหญ่ยังอยู่ในหันป่ะ เหมือนมึงอะเหรอปะจ๊ะ
ไป
ไม่ใหญ่
อืมบ่ได้เมื่อ
กินข้าว
มามา
แต่หยาบหยาบกินหอยเนี่ย
อยู่กับไปบ่เหมือน
จากมัน ไปเสร็จแล้ว
ไป
ตัวใหญ่ลูกมันจะมีไข่
ได้
ย่า
ปวดนี่
แม่งข่าวปิ้ว
โอ้ยชาวปิวเข้าไป ผมอยากยานะปิว
นี่แม่ มา
มาสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย นักเรียนกะ อันนี้พากันย่างมา น้องเดือนว่าสิย่างมามาบ่ทันจุเพิ่นเพิ่นมาก่อนโนนากับน้องแคนแม่ก็เลยมาส่งน้องเดือน นี่พี่น้อง สบายดีปะลุงลูกอะมาดา มาดาตัวน้อย สบายดีปะลุง น้องเดือน พอโรงเรียนแล้ว คลิปนี้ก็ลาลาเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง กราบสบายดี